สวัสดีครับ สิ่งที่เฮียอยากจะบอกว่า สำหรับไรเดอร์ทุกท่านหรือ FC เฮียนะครับ แนะนำอยากให้ซื้อหนังสือนี้ลงทุนสักห้าร้อยบาทนะครับไปดูกันตอนนี้ได้หนังสือมาสองเล่มนะครับ ของพอพัชรพล นะครับ แล้วก็ของ อ่าโค้ชหนุ่มนะครับจักรพงษ์เมธพันธ์นะครับ ก็เป็นหนังสือการเงินทั้งสองเล่มนะครับ จากร้าน I am the best นะครับ ตัวนี้แนะนำคือ คืออยากจะบอกว่า อ่าการหาเงินเยอะ เป็นเป็นเรื่องอาจจะไปบางครั้งอาจจะเป็นเรื่องง่ายสำหรับบางคน หรือเป็นเรื่องยากสำหรับบางคน แต่การเอาเงินนั้นมาบริหาร แล้วเก็บออมและลงทุน เพื่อให้เรามีเงินใช้ไปในยามแก่เฒ่าเนี่ย เป็นไปได้ยากสำหรับ คนส่วนมาก มีคนส่วนน้อยเท่านั้น เดี๋ยวไปดูกันในหนังสือเล่มนี้นะครับ ถ้าอยากได้ผลลัพธ์ของคนส่วนน้อย ห้ามคิดห้ามทำเหมือนคนส่วนมากนะครับค่ะพอภัทรพล เฮียเตอก็มาแนะนำนะครับ เป็นครั้งแรกที่ซื้อนะ เพราะว่าเฮียก็ฟังช่องเขาเยอะ แล้วก็ฟังพี่หนุ่มเยอะเหมือนกัน ทั้งสองคนเนี้ยก็คือเป็น อ่า เกี่ยวกับการเงินได้ดีมากๆนะครับ ประสบการณ์เขาสูงแล้วเขาก็ทำแล้วสำเร็จนะครับ เราก็สองเล่มนี้ไม่เกินห้าร้อยนะครับ คุ้มมากๆนะครับ กดสั่งซื้อที่ตะกร้าได้เลย